สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เจอกับ AskMee นะคะกระแตกับข้าวปุ้นมาประจำการเช่นเคยค่ะ วันนี้หลังจากที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องประกันโรคร้ายแรงไปนะปุ้น ก็มีคำถามเข้ามารัวๆตามที่คิดไว้จริงๆ และหนึ่งในนั้นที่ส่วนใหญ่คนมักจะถามมาคืออยากให้รีวิวหน่อยว่าถ้าจะซื้อประกันโรคร้ายแรงเนี่ยระบุมาเลยว่าซื้อเป็น CI SUPERCare รีวิวหน่อยซิมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเหมาะกับใครบ้าง ในฐานะที่ปุ้นเองก็เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับ CI SUPERCare นะ
ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ชิดกับบริษัทนี้มานาน
ถูก อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิถ้าอย่างนั้นเขาอยากให้รีวิวเนี่ย รีวิวหน่อยสิ
จริงๆต้องบอกว่าชื่อนี้ถ้าเกิดชื่อนี้มันคือชื่อ Product ของบริษัทเจ้าดังสีแดงประกันชีวิตสีแดงเจ้าดัง
AIA ไป
ถ้าจะมาขนาดนี้ใช่ไหม
<laughs>
เจ้าหนึ่งเพราะมันชื่อเต็มมันคือแบบมันคือชื่อแบบประกันคำว่า CI SUPERCare มันคือชื่อแบบประกันที่ AACI SUPERCare เนาะอันนี้ปุ้นขอมาให้มุมมองต่อสินค้าการเงินตัวนี้แล้วกันเนาะหลายคนจะถามว่า มันดีไม่ดียังไงเห็นแบบอาจจะตัวแทนมาเชียร์เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบประกันโรคร้ายแรงที่ออกมาใหม่ถ้าใครย้อนไปดูคลิปก่อนหน้ามันจะมีทั้งหมด3รูปแบบเนาะเราคุยกันไว้3รูปแบบก็คือ1ซื้อกับบริษัทประกันวินาศภัยที่เน้นในเรื่องของโรคร้ายแรงอย่างเช่นโรคมะเร็งเป็นโรคไปเป็นโรคเดียวไป อีกอันนึงก็คือซื้อแบบสมัยก่อนที่เป็นพ่วงแบบอนุสัญญา มีการแพ็คติดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบที่3ก็คือแบบนี้แหละก็คือแบบที่เบี้ยประกันมันคงที่แล้วก็คุ้มครองยาวๆไปเลยซึ่งก็คือใน AA เนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาว่ามันชื่อแบบประกัน AACI SUPERCare แต่เท่าที่ปุ้นรู้เนี่ยไม่ได้มี AA เจ้าเดียวที่ขาย product ลักษณะนี้นะ เคยเห็นชัดๆผ่านตาแน่นอนเลยว่ามีก็คือฝั่ง Allianz สีน้ำเงิน Allianz เนี่ยเคยเห็นเลยว่า Product มีความใกล้เคียงกันมากต่างกันแค่ detail เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าถ้าเกิดคนที่จะซื้อแบบประกัน AACI SUPERCare เนี่ยสักฉบับหนึ่งเนี่ยเขาควรจะเข้าใจอะไรที่อยู่ข้างในบ้างแล้วก็ถ้าเกิดจะมีการเทียบกันกับเจ้าอื่นๆเนี่ยมุมมองตรงไหนบ้างที่ปุ้นคิดว่าปุ้นจะเป็นคนที่สมมติปุ้นต้องเทียบเงี้ยปุ้นจะเอาสองมุมเนี้ยมาเทียบกัน
โอเค
นี่ปุ้นจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวนะทุกคนคำว่าเทียบของปุ้นนี่หมายถึงว่าเพราะปุ้นน่ะได้เจอลูกค้าเยอะดังนั้นหน้าที่ของปุ้นน่ะจะเป็นการดูว่าแบบประกันแบบไหนถึงจะเหมาะกับลูกค้าแบบไหนเขาก็เลยต้องรู้ไส้ในของแต่ละกรมธรรม์แต่ละแบบประกันที่ออกมาเนาะอ่ะงั้นมาเจาะทางฝั่งของ
ใช่
CI SUPERCare ก่อนเป็นประกันที่เหมาะกับใครมีเรื่องอะไรที่ควรต้องรู้บ้าง
โอเค หน้าตาของ CI SUPERCare เป็นแบบนี้พี่โครงสร้างของมันเนี่ยมันคือการที่เราจ่ายเบี้ยประกันไปเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งจะเป็น20ปีจะเป็น10ปีก็ได้แล้วก็ความคุ้มครองเนี่ยเดินไปถึงอายุ99นี่คือโครงสร้างของ CI SUPERCare เนาะเพราะฉะนั้นมิติที่เวลาปุ้นจะดูก็คือดูว่า1แบบประกันลักษณะเนี้ยเราจะจ่ายกี่ปีจะ10ปีหรือ20ปี2คือถ้าเกิดเรามีแบบประกันเจ้าอื่นอยู่ในมือ มีการเปรียบเทียบระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยเขาสุดที่99เหมือนกันไหม บางที่เพราะบางที่หยุดที่90บางที่หยุดที่95บางที่ก็หยุดที่99อ่ะอันนี้คืออีกมุมที่มีความแตกต่างกันเนาะ คราวนี้พอเป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันเอาเบี้ยประกันจ่าย fix 20 ปีอ่ะเสร็จปุ๊บ แลกกับความคุ้มครองทั้งโรคร้ายแรงแล้วก็ตัวประกันชีวิตด้วยนะมันมีความเป็นไฮบริดนะพี่แบบประกันตัวเนี้ยไฮบริดตรงที่ว่าถ้าเกิดแบบเจอเงื่อนไขที่ว่าเราเจอโรคร้ายแรงใช่ไหมมันก็จะจ่ายเป็นเงินก้อนออกมาอ่ะแล้วเงินก้อนที่เขาจ่ายเนี่ยเขาจะจ่ายออกเป็น
อืม
step ด้วยเพราะว่าอย่างมะเร็งอะชัดสุดมะเร็งมันแบ่งออกเป็นลุกลามกับไม่ลุกลามใช่ปะถ้าเป็นลุกลามเขาจะจ่ายแค่
ใช่
20% สมมติซื้อทุนประกันเอาไว้ล้านหนึ่งจ่าย 200,000
อืม
ใช่แต่ถ้าเกิด ข้ามแจ็คพอตแตกไปเลยว่าฉันเจอโรคมะเร็งแบบขั้นลุกลามไปเลยเขาก็จะจ่ายล้านหนึ่งออกมาเลยตามทุนประกันที่ซื้อไว้ อันนี้คือ
อืม
ความคุ้มครองส่วนที่1ส่วนความคุ้มครองอีกส่วนหนึ่งคือประกันชีวิตกรณีที่เราอาจจะไม่ได้แจ็คพอตแตกด้วยการเจอโรคร้ายแรงแต่อาจจะแจ็คพอตแตกสมมตินะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอะ
อ่ะ
อย่างเงี้ยหรือเสียชีวิตจากโควิดไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่
อะไรก็ตาม
อันเนี้ย1 ล้านบาทก็จะจ่ายออกมาแต่ไม่จ่ายเราละ
จ่ายคนข้างหลัง
จ่าย คนข้างหลังผู้รับผลประโยชน์เห็นไหมมันจะมีความเป็นไฮบริดนิดนึงก็คือเป็นประกันชีวิตด้วยเป็นประกันสุขภาพที่เป็นโรคร้ายแรงเจอจ่ายจบด้วย
อ่า
นั้นอันนี้คือเงื่อนไข2เงื่อนไขความคุ้มครองสำคัญของเขามากันที่เรื่องของการจ่ายเบี้ยบ้างเราก็คือจ่ายเบี้ยเรารู้แล้วว่าจ่ายเบี้ยคงที่จะ10ปี20ปีเพิ่งขอยก20ปีแล้วกันเพราะว่าอย่าลืมว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมันเอาความเสี่ยงตลอดอายุชีวิตของเราอะมาอัดให้เราจ่ายเบี้ยใน10ปี20ปีอะ
มาเฉลี่ยกันละถูกไหม
ใช่
อ่า
ถ้าเกิดต้องจ่าย10ปีเนี่ยบางทีเห็นเบี้ยเราก็
ตกใจ
เหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วบางทีเราเพิ่งทำงานอ่ะก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายเพราะฉะนั้นขออนุญาตยกตัวอย่าง20ปีแล้วกัน
โอเค
จ่ายเบี้ย20ปี เท่ากันเลยสมมติฟิกเท่ากันอ่ะสมมุติว่าต้องจ่ายเบี้ย 30,000 เพื่อแลกความคุ้มครอง เท่าไหร่ดีอ่ะสมมติล้านหนึ่งเมื่อคิดว่าล้านหนึ่งอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่ล้านหนึ่งแล้วกันจะได้กลมๆจ่ายเบี้ย 30,000 แลกความคุ้มครองล้านหนึ่งก็คือ 30,000 เนี่ยเราจ่ายไปเลย20ปีติดกัน3 2 6ก็ 600,000 นี่คือเบี้ยสะสมที่เราอ่ะจ่ายเพื่อแลกกับความคุ้มครอง1ล้านบาทไปตลอดชีวิตเลยนะก็คือตลอด
ชีวิต 99ไปเลย
อันนี้คือโครงสร้างความคุ้มครองของเขา นอกเหนือจากนี้ แบบประกันตัวนี้มันก็ยังมีเรื่องของมูลค่าเงินสดคือถ้าเกิดใครเคยซื้อแบบประกันสะสมทรัพย์มาก่อนจะรู้ว่าไอ้ที่เรียกว่ามูลค่าเงินสดมันก็คือเงินเราอะ ที่สะสมอยู่ในกรมธรรม์ มันก็คือเงินของเรานั่นแหละเพราะว่าโครงสร้างของกรมธรรม์ประกันชีวิตลักษณะหนึ่งมันก็คือการเป็นการเก็บเงินได้ด้วยซึ่งปกติแล้วเนี่ยการซื้อประกันโรคร้ายแรงอ่ะพี่มันจะไม่มีมูลค่าเงินสดมันคือการจ่ายทิ้งแต่ตัวโครงสร้างแบบนี้มันคือการที่เราคล้ายๆเหมือนเราออมเงินในช่วงเด็กอ่ะแล้วเขาก็เอาเงินตรงนี้แทนที่จะไปแช่ในตุ่มเขาก็เอาไปลงทุนให้เราไงมันก็เลยทำให้กรมธรรม์เนี้ยเขามีมูลค่าเงินสดอ่ะอยู่ในกรมธรรม์ด้วย
ถูก โอเค
ส่วนจะได้มากได้น้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับอายุแต่ละท่านน่ะมีไม่เท่ากันแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆมันเป็นกรมธรรม์ลักษณะหนึ่งที่เบี้ยไม่ทิ้งแล้วกัน เบี้ยไม่ทิ้งก็คือมีมูลค่าเงินสดอยู่ข้างใน เข้าใจเรื่องของตัวรูปแบบนี้
โครงสร้างก่อน
ใช่
แต่ไอโครงสร้างนี่แหละที่มันอาจจะทำให้คนแบบรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันคือถ้าเกิดเป็นประกันแบบอันแบบที่สองกันที่พี่เรียกแล้วกันคือเป็นประกันฉบับหลักแล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็นแบบตัวเข้าไปปลั๊กก็คือเป็นไรเดอร์เข้าไป พ่วงด้วยเนี่ยเรายังสามารถยกเลิกได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเริ่มจ่ายไม่ไหวถูกปะ แต่ถ้าเกิดเป็น CI SuperCare มันเป็นถือว่าเป็นประกันที่ไม่ได้ไปผูกกับใครมันคือประกันหลักเลยอะแล้วถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราอยากจะยกเลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันยกเลิกได้ไหมปุ้น
โอเคนี่แหละจะมาถึงเรื่องของเงื่อนไขข้อจำกัดของมันละ ด้วยความที่ว่ามันมีความเป็นไฮบริดแล้วก็มันขายแบบแพ็คติดกัน แบบพ่วงติดกันแบบ plug in แบบเหมือนเขาเป็น
เลย อยู่ในอันเดียวกัน
แบบอยู่ในอันเดียวกันถ้าจะเอาต้องเอาทั้งหมดถ้าไม่เอาต้องไม่เอาทั้งหมดไม่สามารถถอดเข้าถอดออกได้เหมือนโครงสร้างแบบประกันที่มีการซื้อสัญญาเพิ่มเติมแนบตัวเขาคือแบบเป็นแบบถ้ามาต้องมาทั้งแพ็คต้องซื้อทั้งแพ็คอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้มันก็เลยเป็นข้อจำกัดของแบบประกันตัวนี้นิดนึงว่าถ้าเกิดจะขยับขยายอะไรเขาเนี่ยสมมติจะบอกว่าจะเอาแต่ประกันชีวิตไว้ไม่เอาโรคร้ายแรงได้ไหมมันไม่ได้แล้วไงมันไม่ได้แล้วมันผูกติดกันละเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ย
อืม อ๋อ
การที่จะไปขยับขยายเขาเนี่ยทำได้ยากขึ้นอยู่ๆจะมาลดทุนเพิ่มทุนเนี้ยทำไม่ได้ ต้องระมัดระวัง
อืม
เอาว่าเงื่อนไขปัจจุบันยังทำไม่ได้แล้วกันนะในอนาคตเขาอาจจะปลดเงื่อนไขอันนี้ปุ้นไม่รู้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเราฟิกทุนเอาไว้ที่1 ล้านเนี่ยจะมาขยับทุนเข้าทุนออกเงี้ยทำไม่ได้
อื
อันนี้คือข้อจำกัดอันที่หนึ่ง
ม แสดงว่ามีอีก
ถูกต้อง
ยังไงสิ
<laughs> ข้อจำกัดข้อที่สองส่วนตัวปุ้นมองว่าถ้าเราเอาสินค้าลักษณะเนี้ยไป match กับแผนการเงิน ไป match กับแผนการเงิน บางคนมันพอเอาไป match แล้วว่ามันสวยเลยนะเพราะว่าเหมือนเรามีระยะเวลาการทำงานหาเงินอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเราก็เอาแบบประกันนี้ไปใส่แล้วก็จ่ายไปแล้วมันคุ้มครองไปตลอดชีวิตพอเราอายุ60 70 80แบบไม่ต้องมานั่งปวดหัวแล้วว่าจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเบี้ยหนึ่งในปัญหาของคนหลังเกษียณคือการไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเบี้ยประกันนะพี่เพราะว่าเบี้ยประกันมันแพงมาก
ใช่
แบบประกันแบบนี้มันก็เลยพอไปใส่กับ cash flow ของคนบางคนเนี่ยมัน match มันสวยเลย แต่บาง cash flow เนี่ยไม่สวยเพราะว่าถ้า cash flow คนนั้นเป็นคนที่แบบตึงมากๆ cash flow จำกัดมากๆไม่ได้มี budget เยอะมากๆกับการซื้อประกันโรคร้ายแรงอะกับการโอนย้ายความเสี่ยงเนาะปุ้นชอบมองเบี้ยประกันคือค่าใช้จ่ายในการโอนย้ายความเสี่ยงอะ คือถ้าเกิดเราใช้เงิน 30,000 กว่าเพื่อโอนย้ายความเสี่ยงมูลค่าล้านหนึ่งโรคร้ายแรงเนาะมันเป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับแบบประกันอื่นๆแบบประกันแบบไม่ว่าจะซื้อติดกันแบบอนุสัญญาแบบสัญญาเพิ่มเติมอ่ะแบบที่2อ่ะเนาะที่เมื่อกี้เราคุยกันแบบนั้นน่ะความคุ้มครอง1ล้านเผลอๆใช้เงินหลักประมาณ 2-3 พันบาท
อืม
3,000 4,000 หลักเงินหลักพันกับเงินหลักหมื่นสำหรับบางคนต่อปีมันมีนัยสำคัญสูงมาก ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้นี่คือหนึ่งข้อจำกัดที่ปุ้นมองว่าก่อนตัดสินใจซื้อแบบนี้นอกเหนือจากมองเรื่องของความคุ้มค่าว่าโอเคคือดีดตัวเลขอะเบี้ยสะสมมันคือ 600,000 ใช่ไหมพี่เมื่อกี้ที่เราดีดกันเมื่อเทียบกับมูลค่าเงินสดอาจจะเป็นตอนอายุสัก 50-60 อะมันเหมือนกับได้เงินคืนกลับมาทั้งหมดเลยคือมันคุ้มทุนเหมือนได้ประกันฟรีๆอะแต่ระมัดระวังนิดนึงว่าเงื่อนไขแบบนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราต้องจ่าย
แต่
600,000 ไหวไปตลอดนะก็คือ 30,000 ไปตลอดนะ
ถูก
คือถ้าเกิดเราจ่าย 30,000 ไม่ไหวแล้วเราหยุดกลางทางปี 5 ปี 6 แล้วเราต้องหยุดอ่ะ มันคือ loss อ่ะมันยังไงมันคือความเสียหายที่เกิดขึ้นในกับแผนการเงินของเราเพราะฉะนั้นเลือกตัว Product การโอนย้ายความเสี่ยงให้ match กับแผนการเงินนี่คือสิ่งสำคัญที่คือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสำหรับ
ใช่ ทุกคน
คนน่ะมันไม่มีสินค้าการเงินตัวไหนที่เป็น one size fit all มันต้องระมัดระวังนิดนึงถึงแม้แบบหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ
อืม
ปุ้นดูแนะนำบาง product บางประเภทเป็นเฉพาะเนาะแต่ปุ้นแนะนำ product บางประเภทกับคนบางกลุ่มเท่านั้น คือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ match กับสินค้าการเงินตัวนี้ทุกคนอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังเรื่องนี้นี่คือข้อจำกัด2ข้อที่ปุ้นคิดว่าเจอในสินค้าตัวนี้แล้วกันอันแรกก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นอะมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจะปรับจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยอันที่2ก็คือพูดตรงๆนะเบี้ยมันแพง
ใช่แพงกว่าแบบอื่น
<laughs> ใช่
ที่ให้ความคุ้มครองเท่ากันแต่ว่า
แต่ก็มันก็แลกมาด้วยฟีเจอร์ที่ดี benefit ที่มันได้มากกว่าทั้งเบี้ยคงที่คุ้มครองยาวแถมที่สำคัญก็ยังมีมูลค่าเงินสดเงินไม่หายลดหย่อนภาษีได้อีกต่างหากคือถ้าพูดข้อดีอ่ะคือมันมีข้อดีเยอะมากเพียงแต่ว่ามัน
ใช่ เยอะ
match กับ cash flow เราหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดู อันนี้ฝากไว้ค่ะ
อันนี้พี่ว่าจริงเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้เริ่มรู้แล้วแหละว่าสภาพคล่องที่ตัวเองเคยมีในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำให้มัน maintain หรือคงที่ไปได้ในระยะยาวขนาดนั้นดังนั้นการเลือกแบบแผนประกันมันก็เลยต้องเลือกให้มันตรงกับ สภาพคล่องตอนนี้และในอนาคตที่วางแผนไว้ด้วยนะการซื้อประกันไม่ได้ซื้อแค่วันนี้เนาะที่เราคุยกันมาตลอดมันคือการมองภาพในอนาคตด้วยว่าไหวไหมคำถามสุดท้ายแล้วปุ้นนะถ้าสมมติคนที่มี CI SUPERCare อยู่แล้วแล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเอง ขาดสภาพคล่องแน่นอนและไม่น่าจะจ่ายไหวมันมีอะไรที่สามารถทำได้ไหมหรือว่าต้องปล่อยยกเลิกกรมธรรม์ไปเลยได้แค่วิธีเดียว
จริงถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มจ่ายไม่ไหวแล้วเนี่ย CI SuperCare ด้วยความที่ว่ามันเป็นประกันชีวิตตัวหนึ่งนะพี่ แล้วเรายังอยากได้ประกันชีวิตอยู่ต้องถามตัวเองต่อด้วยว่าเรายังอยากได้ประกันชีวิตอยู่ไหมเนี่ยเราจะอาจจะสามารถเลือกที่จะเก็บประกันชีวิตเอาไว้ได้ช่วงหนึ่งโดยการใช้สิทธิ์ขยายระยะเวลาหรือว่าใช้เงินสำเร็จ ในแบบประกันนี้สามารถใช้ได้ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดใครนึกถึงสองคำนี้แล้วยังงงอยู่เดี๋ยวไว้ปุ้นทำคลิปเกี่ยวกับ2คำนี้ให้ต่างหากอีกทีหนึ่งนะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าเราอยากจะเก็บประกันชีวิตไว้เรายังเลือกเก็บประกันชีวิตเอาไว้ได้ช่วงหนึ่งหรือบางส่วนโดยผ่านการใช้สิทธิ์ที่เรียกว่าขยายระยะเวลาหรือว่าใช้เงินสำเร็จอันนี้ต้องเลือกก่อนว่าเราอยากจะเอาประกันชีวิตไว้ไหมถ้าเราบอกว่าไม่
อืม
ฉันไม่อยากเอาประกันชีวิตไว้แล้วถ้าใช่ไปที่ใช้สิทธิ์เมื่อกี้นี้เนาะถ้าไม่ก็คือเวนคืน
อืม
คือการยกเลิกกรมธรรม์อย่างที่บอกประกัน CI SuperCare มันมีมูลค่าเงินสดอยู่เราอาจจะได้เงินบางส่วนกลับมาถ้าใครส่งมานานมากๆก็อาจจะได้เงินมาทั้งหมดเลยก็ได้แต่นั้นต้องนานมากซึ่งต้องคิดว่ายังไม่เกิดขึ้นสำหรับคนทั่วไปเพราะว่าแบบประกันตัวนี้
อืม ผู้ดักเพิ่งเกิด
ถูกต้องมันเพิ่งเกิด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนอ่ะคุ้มทุนแล้วศัพท์การเงินเรียกว่า
เออ
break even ก็คือคุ้มกับเงินที่ส่งมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่คิดว่ายังไม่เกิดเคสนั้นในชีวิตจริงแต่ถ้าเกิดใครมาดูย้อนในอดีตนั้นมากๆก็
อืม
อาจจะไปลองดูสำรวจกรมธรรม์ของตัวเองค่ะว่าถึงจุดได้เงินประมาณเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อแนะนำสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วแล้วรู้สึกว่าตึงเนาะคุณฝากเอาไว้อีกนิดนึงก็คือว่า อย่าพยายามมองหาถ้าเกิดสมมติว่าเราตึงถ้าเราตึงนะ นั่นหมายความว่า product เนี้ยไม่ match กับ cash flow เรา เราควรจะไปมองหาแบบประกันที่มันอาจจะเป็นเบี้ยทิ้งบ้างหรือแบบประกันที่อาจจะคุ้มครองบางโรคซึ่งพวกนี้มันใช้ค่าใช้จ่ายในการโอนความเสี่ยงอะถูกกว่ามาก ระวังกับดักหนึ่งในการซื้อประกันคือติดกับดักความคุ้มค่า
อืม
คือดีดตัวเลขเราต้องบวกดีดตัวเลขเราต้อง return หรือแบบฉันจะต้องเบี้ยไม่หายเบี้ยไม่สูญน่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนคือยังไงในโครงสร้างประกันน่ะต่อให้เขาพูดว่าเบี้ยคงที่เบี้ยไม่ขึ้น มันจะต้องมีฟีเจอร์บางอย่างใช่ที่ทำให้
แต่เขาคิดมาแล้ว
มันเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายในการรับประกันมันเพิ่มขึ้นตราบเท่าที่คนเราอายุเยอะขึ้นน่ะยังไงเบี้ยประกันมันก็ขึ้นและพยายามอย่าหาความคุ้มค่าในการซื้อประกันคำว่าคุ้มค่าของปุ้มหมายถึงคุ้มค่าในเชิงตัวเงินนะว่าแบบต้อง return ดี
อ๋อ
ต้องแบบถ้าเบี้ยไม่หายเบี้ยไม่สูญแต่ถ้าคุ้มค่าในเชิงของการโอนย้ายความเสี่ยงเหมาะกับแผนการเงินเราอันนี้คุ้ม
โอเค
ทำไปเลยโอเคแต่อย่าพยายามแบบ maximize benefit จากมันอะ maximize return จากประกันเพราะว่าประกันเนี่ยไม่ใช่สินค้าที่เราเอาไว้มองหาผลตอบแทน
ถูกจริงๆอ่ะการทำประกันที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดคือต้องใช้ซึ่งมันเป็น Product ที่ไม่มีใครอยากใช้ไง
ไม่เอาหนูคนนึง
อืม
ใช้ทีไรปวดหัวทุกที
ถูกดังนั้นก็เลยคิดว่าหาที่มัน match กับตัวเองอ่ะดีที่สุดค่ะทุกคนแล้วก็แล้วถ้าสมมติคนที่แบบอาจจะ concern เรื่องนี้ เรื่องของแบบประกันโรคร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบี้ยอาจจะไม่ได้เยอะอ่ะปุ้นไม่ได้แบบถึงขนาดจะไปซื้อ CI SuperCare ได้อ่ะอย่างนี้ก็ต้องหันกลับไปกับซื้อกับประกันวินาศภัยเลยใช่ป่ะ
ปุ้นต้องดูว่าเราอ่ะมีความเสี่ยงแบบเราห่วงความเสี่ยงอะไรอยู่เฉพาะหน้าหรือเปล่าถ้าเราห่วงความเสี่ยงมะเร็งนะอันเนี้ยปุ้นคิดว่าถ้าเป็นมะเร็ง only เลยนะแบบเราคิดว่าอาจจะด้วยว่าเรามีประเด็นที่บ้านครอบครัวมีพันธุกรรมเรื่องนี้แต่เรายังไม่เป็นนะต้องยังไม่เป็นนะแต่เราแค่เห็นความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย แบบประกันมะเร็งฝั่งวินาศภัยน่าสนใจพี่ มีความน่าสนใจอันนี้แอบป้ายยาบางอันนี้สีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยแล้วก็ไม่ใช่น้ำเงินที่
อืม ที่ <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่น้ำเงินที่เป็นข่าวด้วยอ่ะไม่ใช่น้ำเงินที่เป็นข่าว
สีน้ำเงินไม่ใช่เป็นข่าว
เหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้วลองไปหา
ชื่อเป็นจังหวัดอะไร
ชื่อเป็นจังหวัดอ่ะนี่ก็จะใบ้จะรู้จะใบ้ยังไงละณจุดนี้ถ้าใครรู้จักบริษัทนี้นะคะแอดต้องเข้าแล้วค่ะอยากได้ promotion code มากเลยค่ะตอนนี้นี่ไม่รู้จักเขาเป็นการพิเศษนะคือแต่ว่าเราเห็นเรารู้สึกว่าแบบประกันตัวนี้เข้าตากรรมการจริง จากการที่เราเห็นแบบประกันโรคร้ายแรงมาหลายอันจากหลายๆที่ด้วยนะทางวินาศภัยก็มีออกหลายอันนะไม่ใช่แค่เจ้านี้เจ้าเดียวเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าฟีเจอร์โครงสร้างแล้วก็เงื่อนไขที่เขาให้เนี่ยที่สำคัญเบี้ยคงที่ด้วยอ่ะ
อ่า
เบี้ยคงที่ ด้วยนะแต่ข้อจำกัดก็คือมะเร็ง only นะ
แล้วระยะเวลาเท่าไหร่
ก็คือคุ้มครองถึงแค่65
อืม
ต้อง
โอเคถ้ารับได้
ดู ถ้ารับได้
ถ้าเป็นคน ถ้ารับได้ก็ add LINE add ไปเลยค่ะอยากรู้ว่าชื่ออะไร
ถามแอด MeeMoney แล้วกันนะคะขออนุญาต
add MeeMoney ไปเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะปุ้นว่าทุกๆแบบเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด สิ่งที่เหมาะและไม่เหมาะแตกต่างกันออกไปอย่างอันนี้ถ้าจะให้คุ้มที่สุดควรจะต้องทำที่อายุ
มันไม่ควรจะเกินอายุ35พี่สำหรับแบบประกันตัวนี้นะเพราะเขาออกแบบมาเพื่อให้แบบ
อ๋อ
match budget ของคนที่เพิ่งเริ่มทำงานแบบเอาไว้โอนความเสี่ยงมะเร็งโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยงั้นถ้าอายุเริ่มมากขึ้นน่ะ ปุ้นจะเริ่มเห็นเบี้ยประกันที่มันเริ่มเบียดกับแบบประกันไม่ว่าจะเป็น CI SUPERCare หรือเบี้ยประกันแบบที่เป็นแบบสัญญาเพิ่มเติมอ่ะที่แนบกันอย่างเงี้ยเบี้ยมันจะเริ่มเบียดถ้าเบี้ยมันเริ่มเบียดอ่ะแล้วมันได้ความคุ้มครองโรคแค่โรคเดียวอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกแบบ อย่างเงี้ย
ก็อีกสักนิดนึงเพื่อจะได้ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่งั้นก็ถ้าเกิดใคร budget น้อยๆลองไปดูฝั่งนี้ดูสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นทำงานแต่ถ้าเกิดใคร budget ไหวขึ้นมาหน่อยลองมองหาแบบประกันที่คุ้มครองจำนวนโรคเยอะขึ้นนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมว่าความเสี่ยงอายุที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มากขึ้นแล้วค่ะ
ใช่วันนี้อาจจะแบบยาวนิดนึงเนาะแต่ว่าได้ครบไปแล้วกันเพราะคำถามเรื่องของ CI SUPERCare มาเยอะจริงๆวันนี้ก็มานั่งเล่าให้ฟังเลยแล้วกันในฐานะที่แบบปุ้นเองก็เห็นถึงแบบประกันนี้มาอย่างยาวนาน <laughs> ตั้งแต่เขา
เห็นตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรกที่ออกแบบนี้มา
เริ่ม มาเห็นตั้งแต่วันแรก ก็เลยแบบมันจะมีบางจุดนี่แหละค่ะที่แต่ละคนอาจจะไม่ได้ match เหมือนกันทั้งหมดเนาะหากใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของตัวแบบประกันก็ส่งเข้ามาสอบถามที่ทาง MeeMoney ได้เลยนะคะแต่สำหรับวันนี้ทั้งแต่ละก็ข้าวปุ้นลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากใครอยากให้คำถามของคุณได้รับการตอบแบบ AskMee สามารถส่งคำถามของคุณมาได้ที่
ลองดูที่ description ด้านล่างนะคะ จะมีช่องทางในการส่งคำถามไม่ว่าจะเป็นผ่านอีเมลหรือว่า inbox ผ่าน Facebook รวมถึงสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ และคำถามของทุกคนนะคะ ก็จะสามารถนำมาถูกตอบในคลิปแบบนี้นั่นเองค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ